กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องกับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ ฝนฟ้าลมฝนตกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แบบว่า ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะ ตอนนี้เฮากับ สิพากันไปไสเนาะนี่ มาตอนนี้เฮาก็สิเก็บลูกตาลพี่น้องเอ้ย ไปเก็บลูกตาลมาเฮ็ด
สบายดีปะลุง
กะทิเนาะกะทิลูกตาลเนาะ อืม
สบายดีปะลุง
ไปกับน้องเต่าน้องแพรเลยกะน้องบิ๊กบูมพี่น้องเอ้ย ไปเก็บลูกตาลมาเฮ็ดกะทิกินพี่น้อง กะทิหรือว่าน้ำหวานน้ำหวานลูกตาลเนี่ยเนาะ พูนพู น้องโหน่งน้องเดือน อืมอยู่กับไผนี่ อยู่กับไผก็ อยู่สองคน เออแม่ไปใช้ แม่ไปหาหอยหาโคจิรอ ตอนนี้น้องโหน่งกำลังเอาเสือกพี่น้องเอ้ยเอาเสือกไปหย่อนลงเนาะไปแขวนลงบ่ บ่ให้มันแตก เอาเสียบพากันเอาไปเห็ดน้ำกะทิกินเนาะพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ เชือกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังจะไปลุยกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังย่างไปพี่น้อง ต้นตาลก็มีหลายต้นพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นขามพี่น้องเอ้ย ต้นมะขาม แต่ใบมันยังไม่ได้ป่งใบอ่อนพี่น้องเอ้ย ปกติแต่เก่าเฮาเฮามาเอาไม้ขนุนอยู่ต้นนี้เลยพี่น้อง ต้นขามใหญ่ข้างๆเรือนพอน้องเดือนแม่น้องเดือนเลยพี่น้อง โอ้หลักสถานี หลักสัญญาณพี่น้องเอ้ย พากันไปเอาบรรยากาศฝน หยิบๆพี่น้องเอ้ยลินๆ ต้นก็บ่สูงดอกพี่น้องต้นนะ อืม ตอนนี้ก็มาฮอดต้นมันแล้วพี่น้อง โอ้ ลูกตาลก็มีหลายเลยพี่น้องเอ้ย ไปสภาพพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง
มันหนองเด้อ
อุ้ยผู้
นี่ไอ้เต่าดิ
เอาแต่มันมีงอกออกมาแล้วมัน
มีหลายเลยพี่น้องเอ้ย
กินได้ มันแห้งเลยนะ
โอ้ พอดีพอดีพี่น้อง
มีได้งอก
บ่
รถลงก่อนตอนเที่ยง
เอามาดู
เห็นกับตา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพี่น้องตอนนี้กำลังสิเอาผักตาลพี่น้องขึ้นขึ้นเอาผักตาลก่อนพี่น้อง คิดอยากเอาไปเห็ดกะทิผักตาลกินพี่น้อง
ตอนนี้ว่าตายกักขึ้นเลยปะลุงเลย
ก็เลยพากันมาเอาพี่น้อง
มื้อนี้ว่าตายบ่ใส่เกินเลย บ่ตายปีนโลดมื้อนี้
โอ้กัน โอ้ไล่โตลี
ปะลุงตอนนี้บ่ตายกำลัง พันอยู่ปะลุงเอ้ย โอ้บ่ตายอยู่เทิง โอ้ตกแล้วปะลุง ว่า พึ่งเข้าไปได้เลย น้องแพร แต่บักตาลที่ตกใส่บ่พึ่งเข้าไปลูก
เออไม่กลัว เอาไปลูกไป
โอ้ปะลุงบ่ตายโยนลงมาแล้ว ปาดโต ย้อยลงมาแล้วปะลุง
สามสี่
นั่นน่ะปะลุง ปาดโตโอ้
โอ้เอา
กดเอาน้องแพร
รุ่นลงแช้ไงบ่
แม่น แซงบักไงหนึ่ง
ก็
ตอนนี้น้องแพรกำลัง เอาออกจากเชือกปะลุงเลย แกะน้องแพรแกะก่อน
เอาน้อง
แกะน้องนงแกะมาแกะส่วนน้องแพรเนี่ยน้องนง นี่ปลาลุง ปลาตายพันลงมากินนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆปลาลุงเอ้ยคุณนะ ปลาลุงตอนนี้กับปลาตายกำลังเอาลงรอบที่สองปลาตายกำลังตัดอยู่ปลาลุงเอ้ย ตอนนี้บ่าวต่ายกำลังเอาลงปะลุง นี่ปลาลุง น้องแพรกำลังแกะเอาอยู่ แกะออกน้องแพร แกะออกได้บ่ อ๋อลมก็แห้ง ปลาลมปลาลุงเลย มันนี่ลมแห้งแห้งเลย ตะลุงเลยตอนนี้บ่าวต่ายกำลัง ลงมา นี่ปลาลุง คาชิฮอดเลย อันนี้ก็ได้หลายเติบเลยมักตาลค่ะ ตอนนี้ก็น้องแพรขับไปแกะเอา น้องงงไปแกะฉันน้องแพรนะน้องงง
นี่น้องนี่น้อง โอ้ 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 ใครบัว จับ บินไปเลย ตัว
ตอนนี้ก็ลงมาอีกแล้ว
อยากไปทางเข้า
แม่น้องแพรก็มาอีก
สบายดีพี่น้อง เอาเห็ดกินแล้ว เอาขึ้นป้ายบัดนี้
อ่าได้หลายเติบเลยปลาลุง
ทำกันกันแล้วออก
อ๋อตก อันนี้ว่าตายตัดลงไปใส่เสื้อปลาลุงเลย พากันแลนบ่ชัน อ๋อโต วันนี้บ่าตายกำลังลงปลาลุงเลย เบิ่งไปเบิ่งมาบ่ตายก็คล้ายๆลิงอยู่ได้ปลาลุง
รักเพื่อนแท้
มาลูกเคยเห็นบอกกระต่ายขึ้นกกไม้อีกกระต่ายขึ้นกกบักตาล แม่น้องแพ้เคยเห็นแต่หนูกับมันลิงขึ้นกกตาล
ตอนนี้ก็ลงหอดพื้นเรียบร้อยปะลุงเลย
เก็บได้หลายหน่วยเติบพี่น้องเฮ้ย
อ่าตอนนี้บ่าวตายกำลังพา ตอนนี้บ่าวตายกำลังพาปะลุงเลย
ให้เด็กๆกินก่อนพี่น้องเอ้ย
เด็กๆก็ใจบ่ไหวแล้ว
ทางหน้าก็มีทางข้างก็มีทางหลังก็มี
นี่
มีช่องมีสามมีสาม ไปได้น้องเดือน บนาวบ่ลูก ลุงเสือแขนยาวหน่อยกูวะ
อืม
ตอนนี้บ่าวตายก็พาลูกที่สองเลย
ให้แม่น้องแพ้พานี่โอ้ยบ่ได้กิน
บ่ตายพาก็สิสบายเนาะ
บ่ บ่มักต้านขาดกับมือขาด
น่าสิเป็นมือขาดหลายกว่าคะแนน
นี่พี่น้อง
แต่แม่น้องแพรพานี่
มือขาด <laughs> ป้าน้องแพรก็ได้กินตัวแซ่บแท้หน่วยนี่แซ่บกว่าของบิ๊กบูมอีก ป้าใหญ่ก็ใหญ่อีก
เนี่ยเบิ่งพี่น้องลักษณะของมัน โอ้ยใหญ่บักคัก ให้ปลาลุงดูฮะใหญ่สำใด
โอ้
บิ๊กบูมย้อนดูลูก
เบิ่งเบิ่งใกล้ๆดู
ว้าตัว
ของลูกใช่
บักใหญ่นี่
ปลาลุงเบิ่งใกล้ๆดูฮะใหญ่สำใด
มาเบิ่งใกล้ๆดู
มักตาลมักตาลน่ะหนากิน มือน้องบิ๊กบูมน่ะบ่หนากิน
นี่ปลาลุง
อ๋อโทษพี่น้องเลย นี่พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินมักตาลยั่วๆเด้อมื้อนี้เด้
ขาวๆยั่วๆพี่น้อง
อ
โอ้ยปูพี่น้องเอ้ย มักตาลสุดยอดเลยโป๊ดมีแต่หมักตาใหญ่เนาะ
แม่น
กินมึงดูลูกแซ่บบ่บิ๊กบูม
ตาเป็นไงเป็นไง
ลองชิมมึงดูฮะ อ๋อน้องนง
อืมแซ่บบ่
น้องหนงปอกไว้ถ่า
หวานบ่ หวานอืม
ชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
ว้าตัว
น้องเต่าน้ำลายเฮยยืดๆได้ปะเนี่ยน้องเต่าจับกล้อง
จิ้มออกมาก่อนพี่น้องเอ้ยบานนี่โอ้ตู้พี่น้อง นี่พี่น้อง
อยากพูด
เอามาหน่อยมาดูลูกเอาผ้ามาดู
ขาวๆยั่วๆเลยพี่น้องเอ้ยพอดีอ่อนๆเนาะ
เอามาแม่ลองให้มา
แม่น
นี่
มาแม่ลองสักหน่อย
พูดนะ ว้าตัวเป็นตาแสบแต่ปะลุงเอ้ย น้องเต่ากะยะคือกันเด้
เบิ่งเบิ่ง
น้องเต่าน้ำลายไหลแล้วจับกล้องอยู่กะ
นี่ มีน้ำมันมันสิมีน้ำมันทางในพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ มันสิเป็นแบบนี้ กัดเลยพี่น้อง อื
อืม
ม
หวาน
มีน้ำไหมพี่น้อง
หมักตาลใหม่แต่มันสีนี้อ่ะลูก
ข้างในมันจะมีน้ำ
เอาไปนะ
อันนี้คือพอดีพอดีพี่น้องแซ่บแซ่บหวานหวานพี่น้อง อืม
เฮ็ดน้ำถือกันแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
หมักตาลน่ะน่ากิน แต่ว่าของเรา ของเราบิ๊กบูมนี่ให้กินกับบุกิน
แซ่บ
บิ๊กบูมนี่ให้กินกับบุกิน
แซ่บพี่น้องเอ้ย เนื้อมันจะเป็นนวลหวานเนาะมันจะเป็นมุดนวลหวานพี่น้องแล้วก็มีน้ำข้างใน กินกับแซ่บแซ่บ อืม เฮ้ยยงยงอืม
แซ่บ
อืม แซ่บเหนียวป้อเหรอเหนียวป้อเหรอ นี่แล้วพี่น้อง อืม
มันคือสูงหน่อยแถวขีดก็คือ
พี่น้องเอ้ย ลูกขาวๆเลย มีสาม หมากนั่นที่ใหญ่ๆแล้วมันจะมีสามมันจะมีสามผองพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นวุ้น
หมักตาลมีสามห้องบ่ตายหัวใจบ่
อันนี้อันนี้
หัวใจบ่ตายมีสี่ห้อง
อันนี้คือว่า เรียกว่าเพิ่นเอิ้นว่าอะไรวะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเต้าตาลอ่อนพี่น้องเอ้ย กินแซ่บแซ่บหวานๆพี่น้องมีมีน้ำข้างในเนาะ บัดนี้ครับก็สิได้พากันกลับก่อนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะเราสิได้ขอลาไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย
เมื่อก็
คน
อ่าเธอตอนนี้กำลังขนขึ้น โอ้พี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วพี่น้องบ้านนี้ไปไป ปูตู้ได้หลายสมควรพี่น้องเอ้ย